และมาถึงเกม Play-in ของฝั่งตะวันตก ที่ต้องแย่งที่นั่งสุดท้ายในพื้นที่ Play-Off แล้วนะครับ ไหนๆวันนี้ก็มีแค่คู่เดียว เราจะวิเคราะห์กันแบบเจาะลึกเลยครับ จะเทียบตำแหน่งต่อตำแหน่งแบบจัดเต็มกันไปเลย เพราะงั้นเราไปกันเลยดีกว่า Let's go! สวัสดีครับพวกเรา เอ บี เอ Non-Stop ครับ วันนี้เราจะมาคุยก่อนเกม ผลของฝั่งตะวันออกก็เป็นไปตามคาดนะครับ กริซลี่ก็เบียดชนะสเปอร์มาได้ และทางด้านเลเกอร์ก็เบียดเอาชนะโกลเด้นสเตทวอริเออร์ไปแค่สามแต้มเท่านั้น มันก็ชนะทั้งสองคู่นั่นแหละ แต่ชนะแค่ไม่กี่แต้มไม่รู้จะพอหรือเปล่า บอกเลยว่าคลิปนี้คู่เดียวก็จริงแต่วิเคราะห์แบบละเอียดสุดๆเลยครับ แต่ก่อนจะไปรับชมโปรดอย่าลืมกด subscribe เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปคุยก่อนเกม ที่จะนำคู่เด็ดๆคู่เดือดๆมาคุยมาวิเคราะห์กันก่อนเกมทุกวันนะครับ และถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่เข้าใจกติกาของ เอ็น บี เอ Play-in Tournament คลิกลิงก์ได้เลยครับ ทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้ว อธิบายกฎกติกา เอ็น บี เอ Play-in Tournament ชัดเจนแจ่มแจ้งแน่นอน เอ็น บี เอ Play-in เกมสุดท้ายของฝั่งตะวันออก วอชิงตันวิซาร์ดเปิด Capital One Arena รับการมาเยือนของ Indiana Pacers เวลา เจ็ดโมงเช้า โดยเกมนี้เป็นศึกตัดสินแล้วครับ โดยวิซาร์ดได้โอกาสแก้ตัวอีกเกม หลังจากที่พวกเขาแพ้ให้บอสตันเซลติกมาครับ และทางด้านเพเซอร์ ถ้าเกมนี้พวกเขาชนะอีกเกม จะเขี่ยวิซาร์ดตกรอบไปเลยครับ เอาง่ายๆ เกมนี้ถ้าใครชนะจะได้เข้าไปเล่นเพลย์ออฟในอันดับที่ แปด เลยครับ แต่ถ้ายังจำกันได้ในฤดูกาลนี้ Indiana Pacers ไม่ชนะวิซาร์ดเลยสักเกมเดียว เจอกัน สาม เกมเป็นวอชิงตันวิซาร์ดกวาดเรียบ แล้วพักหลังๆมาวิซาร์ดฟอร์มดีด้วยครับ เหมือนเครื่องมาร้อนตอนท้ายฤดูกาล พูดถึงความพร้อมของเจ้าบ้านก่อน ทางด้านวอชิงตันวิซาร์ดตอนนี้มาแบบ full team เลยครับ ขาด rookie ตัวหลักแค่คนเดียวคือเดนิอัฟเดีย นอกนั้นพร้อม นำทัพโดย สอง คู่หู ตัวทำแต้มหลักแบรดลีย์บิลและมิสเตอร์ทริปเปิลดับเบิลรัสเซลเวสต์บรูค เกมที่แล้วที่พวกเขาแพ้ให้บอสตันเซลติก พวกเขาเล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ field goal ค่อนข้างต่ำเลยทีเดียว โดยเฉพาะทางด้านแบรดลีย์บิลนี่ยิงทิ้งยิงขว้างเลยครับ เกริ่นไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวเราเข้ามาเจาะลึกกันอีกที เอาทางด้านความพร้อมก่อน ผู้เล่นของเพเซอร์ดูไม่ค่อยพร้อมเท่าวิซาร์ดครับ โดยขาด สอง ผู้เล่นตัวหลักคือคาริสเลเวิร์ตและไมล์เทอร์เนอร์ ส่วนตัวหลักๆจากเกมที่ชนะชาร์ลอตฮอร์เนตส์ก็ยังอยู่กันครบครับ โดยมีโดมันทาสซาโบนิสเป็นตัวหลัก และยังมีจัสตินฮอลิเดย์และโดสแมดเดอร์มอตเกมที่แล้วพี่แกมาแม่นสุดๆเลยครับ โดยรวมก็ค่อนข้างพร้อม แต่เพเซอร์ยังต้องรอคอยกาดตัวคุมเกมของทีม มาคอมบร็อกดอน มองว่าเกมนี้ถ้าไหวยังไงก็ต้องลงนะครับ เพราะเกมนี้สำคัญมาก และมาคอมบร็อกดอนก็สำคัญต่อทีมมากเช่นกันครับ ทั้งการสร้างสรรค์เกมรุกและการป้องกันในเกมรับ เทียบกับ point guard ของวิซาร์ด รัสเซลเวสต์บรูคจะเด่นในเรื่อง drive and kick หรือการทะลวงเข้าหาห่วงและดีดบอลออกมาให้เพื่อนมากกว่า และเจ้าตัวยังเด่นในเรื่อง transition หรือการเปลี่ยนจากเกมรับเป็นเกมรุก คือเมื่อเวสต์บรูค rebound ได้เนี่ย แกจะพาบอลขึ้นไปไวมากๆครับ และมี สอง ทางเลือก คือเล่นเองหรือจ่ายให้เพื่อนก็ได้ครับ จะคนละสไตล์กับบร็อกดอนที่จะถ่ายบอลไปรอบๆ แล้ววิ่งตัดเมื่อไม่มีบอลได้ดี และสไตล์การเล่นแกไม่ค่อยใช้บอลมากเหมือนเวสต์บรูคด้วยครับ แต่มองว่าบร็อกดอนน่าจะมาประกบใส่แบรดลีย์บิลมากกว่า เพราะแกเล่นเกมรับได้ดีครับ สรุปตำแหน่ง point guard เวสต์บรูคครบเครื่องกว่า บร็อกดอนเน้นเกมรับและสร้างจังหวะ ไหนๆก็พูดถึงแบรดลีย์บิลแล้ว คนนี้ไม่ต้องพูดเยอะเลยครับ เครื่องจักรทำแต้มของจริง ถ้าแกไม่มาบาดเจ็บช่วงท้ายซีซั่น อาจจะเบียดสเตเฟนเคอร์รีขึ้นมาเป็น scoring leader ก็ได้นะครับ แต่อย่างที่เกริ่นไปก่อนหน้านี้ เกมที่แล้วที่แพ้ให้บอสตันเซลติก field goal แกไม่ค่อยดีครับ โดยเฉพาะใน quarter สี่ พี่แกแทบจะหายไปเลยครับ ถ้าพูดถึงในเรื่องการทำคะแนน แต่ก็ยังสร้างสรรค์เกมรุกยัง assist ให้เพื่อนได้อยู่ครับ แต่ผมเห็นบางจังหวะในเกมแกมีจับจับ hamstring ด้วย เหมือนแกจะมีอาการบาดเจ็บหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะ เทียบกับตำแหน่ง shooting guard ของเพเซอร์ โดยปกติแล้วคงเป็นคาริสเลเวิร์ตครับ แต่ในเกมที่แล้วเป็นจัสตินฮอลิเดย์ เป็นผู้เล่นที่มีส่วนสูงถึง หก ฟุต หก หรือประมาณ สอง เมตร ซึ่งถือว่าค่อนข้างสูงในตำแหน่ง shooting guard เลยครับ อาจจะช่วยเรื่องเกมรับได้ เพราะส่วนสูงที่มากกว่าผู้เล่นในตำแหน่งเดียวกัน แต่ปกติแกจะยืนเป็น small forward มากกว่านะครับ และฮอลิเดย์ยังมีเปอร์เซ็นต์ในการยิง สาม คะแนนที่ค่อนข้างดีด้วย แต่ในเกมที่แล้วแกก็ไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่นะครับ สรุปตำแหน่ง shooting guard แบรดลีย์บิลเป็นเครื่องจักรทำแต้ม ส่วนจัสตินฮอลิเดย์เป็น shooting guard ชั่วคราวที่ทำหน้าที่ได้ดี มาถึงตำแหน่ง small forward ใน starting lineup ของวิซาร์ดจะเป็นลาอูเนโตแต่เดวิสเบอร์ทานได้ลงมากกว่า ผมก็เลยหยิบเดวิสเบอร์ทานมาพูดแล้วกันนะครับ โดยถ้าพูดถึงนักบาสชาวลัตเวียคนนี้ ก็จะนึกถึงความแม่นยำในการยิง สาม คะแนน บางเกมถ้าแกเข้ามือนี่ยิงรัวๆเหมือนกันนะครับ แต่เกมป้องกันแกไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่ครับ อย่าเรียกว่าไม่เด่นเลย เรียกว่าเข้าขั้นแย่เลยดีกว่า เป็นหนึ่งในเหตุผลที่โดนโค้ชป๊อปเทรดออกจากสเปอร์ด้วยครับ ทางด้าน small forward ของเพเซอร์ เกมที่แล้วเป็นโดสแมคเดอร์มอตเป็นหนึ่งใน shooter ที่เล่น catch and shoot ได้ดีคนหนึ่งเลยครับ เกมที่แล้วก็โคตรโหด กดไป ยี่สิบเอ็ด แต้ม ด้วยความแม่นระดับ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์และด้วยส่วนสูงถึง หก ฟุต เจ็ด หรือประมาณ สอง เมตรนิดๆ แกเลยได้จุดปล่อยบอลที่ค่อนข้างสูง ทำให้บล็อกได้ยากด้วยครับ แต่ส่วนสูงขนาดนี้แกก็ไม่ค่อยเด่นเรื่องเกมรับเหมือนกัน สรุปตำแหน่ง small forward เบอร์ทานส์แม่นบางเกม เกมรับไม่ค่อยดี โดชแมดเดอร์บอทช่วงนี้ฟอร์มดีกว่าครับ และตัวละครลับที่ไม่รู้โผล่มาจากไหนของเพเซอร์ มาถึงแม่งเก่งเลย คือเจ้าหมอนี่เลยครับโอเชบิสเซตก่อนหน้านี้กด สามสิบเอ็ด แต้มใส่แรปเตอร์ เกมล่าสุดทำได้ ยี่สิบสาม แต้ม เป็น scoring leader ของทีมในเกมที่ชนะฮอร์เน็ตซะด้วย ทั้งการ drive หาห่วง jump shoot ระยะกลาง ยิง สาม คะแนน แม่งได้หมดเลยครับ โหดชิบหาย และ power forward ของวิซาร์ดคือรุยฮาชิมุระ เป็นอีกหนึ่งผู้เล่นที่ครบเครื่องเลยครับ ทั้งการทำคะแนนในเกมรุก หรือการเล่นเกมรับที่ประกบได้หลายตำแหน่ง มีทั้งความเร็วและส่วนสูง แต่โดยรวมก็ไม่ได้เก่งหรือไม่ได้เทพอะไรขนาดนั้นครับ ต้องรอการพัฒนาต่อไปครับ สรุปตำแหน่ง power forward ลุยครบเครื่อง โอเชมามืด และมาถึงตำแหน่งเซนเตอร์แล้วครับ ในยุคนี้ต้องยอมรับจริงครับ ว่าตำแหน่งเซนเตอร์โดนลดบทบาทลงเรื่อยๆ ก็เข้าใจได้อยู่นะ มันเป็นยุคของ small ball นะนะ เซนเตอร์สมัยนี้ก็ต้องยิงวงนอกได้ มีความเร็ว หรือบางทีโดนสกรีนแล้ว mismatch อะไรเงี้ยครับ ต้องไปปีกกลางของฝั่งตรงข้ามก็ต้องมีความเร็วด้วย บางทีถ้าช้าๆก็ไม่ทันเขาอะนะครับ และในรายของเพเซอร์จะเป็น small ball เน้นความรวดเร็วความคล่องตัวในเกมรุก เรื่องของเรื่องเลยก็คือไมล์เทอร์เนอร์บาดเจ็บครับ ตำแหน่งนี้เลยขาดหายไป เลยเป็นโดมันทัสซาโบนิสที่มายืนแทนครับ โดยซาโบนิสช่วงนี้ฟอร์มที่ร้อนแรงตอนต้นๆซีซั่นก็เริ่มแผ่ว มามาหายหายครับ แต่หายของพี่แกนี่ก็กดหลักสิบแต้มอยู่ดีครับ และแกก็เป็นหนึ่งผู้เล่น big man ที่สร้างสรรค์เกมได้ดีด้วยครับ จ่ายบอลได้ post move ดี ยิงระยะกลางระยะไกลได้ดี rebound ก็ดี คือครบเครื่องเลยแหละ ความยอดเยี่ยมของซาโบนิสทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับ ทางด้านเซนเตอร์ของทีมวิซาร์ดส่วนใหญ่จะใช้อเล็กซ์เลนเป็นผู้เล่น ห้า ตัวจริง แต่ก็ลงได้ไม่ค่อยนานเท่าไหร่ครับ ส่วนใหญ่จะ rotation ซะมากกว่า บางทีก็สลับโรบี้โลเปสกับแดเนียลแกฟฟอร์ดลงมาเล่น บางทีมก็ไม่มีตำแหน่งเซนเตอร์อยู่ในคอร์ตเลยก็มีครับ สรุปตำแหน่งเซนเตอร์ ทางด้านเพเซอร์ซาโบนิสไว้ใจได้ ส่วนวิซาร์ดยังหาเซนเตอร์ที่ลงตัวไม่ได้ ส่วนใหญ่แต่ rotation เอาครับ และทัพสำรองโดยรวมผมมองว่าสูสีนะ สำรองของเพเซอร์มีคุณภาพทดแทนตัวจริงได้ พอสมควร แต่ทางด้านวอชิงตันวิซาร์ดจะเน้นเป็น role play มากกว่าครับ คือสำรองของวิซาร์ดในหลายๆ คนจะเด่นเป็นอย่างๆไปเลย เกมนี้มองว่าผู้เล่นของเพเซอร์ดูไม่พร้อม ยิ่งถ้ามาคอมบล็อกดอนไม่ได้ลงขึ้นมาปัญหาเกิดแน่นอนครับ ส่วนตัวคิดว่าน่าจะได้ลงนะ เพราะว่าเกมนี้สำคัญจริงๆ น่าจะสูสีเลยครับ เดายากเลยแหละ แต่สถิติชี้มาที่วิซาร์ดในเกมที่แล้วได้แพ้บอสตัน ก็เป็นพวกเขาที่ช็อตไปดื้อๆเองด้วยครับ ถ้าแก้จุดนั้นได้น่าจะชนะเพเซอร์ได้ฟลุกพลพรรควิซาร์ดกว่าเพเซอร์อีกเกม วันนี้ข้อมูลอัดแน่นจัดเต็มสุดๆเลยครับ ไม่นึกว่าคุยคู่เดียวจะนานขนาดนี้แม่งเสียงจะแหบแล้วเนี่ย ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนชอบหรือไม่ชอบก็คอมเมนต์บอกกันมาเยอะๆนะครับ และนี่ก็คือบทวิเคราะห์ของ NBA Play-in Tournament เกมสุดท้ายของฝั่งตะวันออก และในวันที่ ยี่สิบสอง จะมี Play-in อีกเกม เป็นเกมระหว่าง Golden State Warriors กับ Memphis Grizzlies เดือดแน่นอนห้ามพลาดนะครับ และถ้าหากคุณชอบคลิปวิดีโอนี้ เนื้อหาจัดเต็มแบบนี้ โปรดอย่าลืมกด subscribe เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปคุยก่อนเกม ที่จะนำคู่เด็ดๆ คู่เดือดๆ มาคุยมาวิเคราะห์กันทุกวันก่อนเกมนะครับ และคลิปวิดีโอนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ